ผมอยู่บนถนนสายเอเชียนะ ก็น่าจะไปนครสวรรค์นะเส้นนี้ อยู่บน วีออส อันนี้ก็เป็นรถ ของ อู่ช่างเก่งนะช่างเก่งรถยกนะครับยืมมาก่อน นี่เป็นไง ฮะ ขับ วีออส กับซิตี้
อันนี้มันเตี้ย
ฮะ
อันนี้มันเตี้ยมันมองไม่เห็นถนน
เอามันก็เตี้ยเหมือนกันนั่นแหละ
มาแล้วมันยังมองเห็น
ขับดีไหม ฮะ
ดี
ดีเหรอ 40,000 เอง 40,000 แต่ก็โอเคนะผมนั่งมามันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากซิตี้เลยนะ
อ้าวฝนตก
ไม่ได้ต่างเลย อารมณ์การนั่ง นะครับ ไม่ได้ต่างอะไรจากซิตี้เลย มันก็โอเคนะเนี่ยถ้าเราใส่ยางดีๆช่วงล่างดีๆโช้คดีๆก็ ผมถือว่าเป็นรถที่ ดี คันหนึ่งเลยนะเนี่ย วีออส เนี่ย
โอ้ฝน
ก็นิ่งดีนะ อันนี้ มี2ระบบครับแก๊สน้ำมันนะครับก็อันนี้เราขับอยู่ที่ระบบน้ำมันนะ ตอนขับมาตอนแรกกี่ขีด
สี่
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่
สี่
ฮะ
แสดงว่าตอนแรกห้ามันเหลือสี่
เกปลอมหรือเปล่าเกหลอกหรือเปล่าเนี่ย
ตอนแรกมันถึงไอ้ขีดข้างบนไง ที่เป็นครึ่งอ่ะ
ก็ น่าจะประหยัดอยู่นะ ใช่ไหม
โอ้ ฝน มีเมฆฝนอีกตรงนี้ โอ้โรตีเต็มเลย
ก็นิ่งดีนะ
โรตีเต็มไปหมด
นิ่งดี ฝนจะตกแล้วนั้น เรากำลังไปอำเภอวิเศษชัยชาญใช่ไหม เนี่ย แล้วก็ขับประมาณนี้มันก็โอเคนะเราไม่ต้องไปขับเร็วอะไรมากหรอก ถือว่านิ่งนะดูพวงมาลัยดิ นิ่งๆเลยนะ เนี่ย นิ่งดีนะ มันก็ไม่ได้เสียงดังเลยนะผมว่าเงียบอยู่นะ เงียบนะ เงียบกว่าซิตี้ไหม ซิตี้รู้สึกดังกว่านี้นะ
ล้อ น่าจะเป็นกับล้อ
เหรอ
เปลี่ยนเป็นล้อนั่นน่ะเสียงดังอ่ะถ้าล้อเดิมมันไม่เป็น
แต่นี่ก็เงียบนะเสียงลงเสียงล้อก็ไม่ดังนะ โอ้พิษณุโลกกรุงเทพ
กรุงเทพพิษณุโลก ตอนนี้น่าจะมาจากกรุงเทพ
ผ่านอยู่นะวีออส 40,000 น่าซื้ออยู่
โอ้นู่นนู่นสวย นู่น รับพ่วง
ถ้าไม่เน้นแบบ คืออะไรรถสวยรถหรูอะไรเงี้ยผมว่า ก็น่าเล่นนะครับนี่น่าซื้อมาไว้ขับไว้สำรองเผื่อรถเราเสีย 40,000 เองโอ้ราคามอเตอร์ไซค์
บ้าถูกเอามอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ก็
60,000นู่น
6-7 หมื่นนะรุ่นใหม่ๆนะ
ยิงแต่ไอ้พวกอะไรนะ PCX ตู้นู่นมีแต่หลักแสน
อันนี้ หลบฝนหลบแดดได้ด้วย เครื่องเท่าไหร่วะเครื่อง 1,500 หรือเปล่ารุ่นนี้
เอาอยู่เลนนี้ก็ได้เหรอ
จะ โอ้ขับเลนนี่แหละ เลนกลางนี่แหละ
เราก็รู้ว่าขับ้ช้า
หัวมันสั นๆหัวมันสั้นกว่าซิตี้เด้ซิตี้หัวจะยาวกว่า ใครวิ่งเร็วก็ขวาไปครับ ใครวิ่งช้าก็นี่เลนกลางปลอดภัยสุด
เราจะว่าเราขับช้า
ขับเท่าไหร่
80ไม่ถึง80
ขับสัก100ดูสิ เอา100นะ จะนิ่งไหม สายไหม100เหยียบ100เหยียบไปเลย โอ้วิ่งดีอยู่นี่ล่ะ100ยัง
แล้วมาถึง
ถึง100อีก
คันนี้มาตัดก่อน เกือบจะถึงแล้วเมื่อกี้
เหยียบไปเลยนะจี้ตูดเข้าไปเลยเนี่ย
เพราะว่า เลนนี้มันต้อง100ถึง120อู้
ก็โอเคนะนิ่งนะนิ่งนิ่งครับ ถึงจะเป็นรถเก่าแต่โอเคนะ
เนี่ย100
นี่100แล้ว ยังนิ่งๆอยู่เลยนะ นี่ความเร็ว100นะนี่รถเก่าอายุก็ไม่ใช่10 กว่าปีแล้วป่ะใช่ไหม
อู้หรือจะเกินมั้ง
เจนแรกเลยเนี่ยใช่ไหม เจนแรกรุ่นแรกเลยเนี่ย
ไม่แน่ใจว่าเจ็ด
รุ่นแรกเลย นี่ดู
100กว่านะ
ดูครับมุมมอง นิ่งๆเลยนะ นี่
ไอบีมิวเอ็ก
100นี่นิ่งๆดูพวงมาลัย ความเร็ว100ก็ถือว่าเป็นความเร็วที่ปกตินะ ที่เขาวิ่งกันก็100ก็พอดีนะครับไม่เร็วไม่ช้าก็คือ100นี่
แซงแมวเหมียวขึ้น แซงรถแมวเหมียว
แซงรถไฟฟ้าแล้ว นี่รถไฟฟ้า ซื้อวีออสไป ขายซิตี้ออกซื้อวีออส อ้าว
อีก 800 เมตร เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยเข้าสู่ถนนหมายเลข
นู่น ซื้อคันข้างหน้านู่น
33
ซื้อรถแพงก็คือเก่า
อันนี้มันนั่งได้เยอะ ประหยัดน้ำมันด้วยอะไรนะ
ไหน
มันบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้
3
ป๋าโมกบอก
เลี้ยวซ้าย
เลยเร็ว
โอ้ดูรถโดยสาร วิ่งเร็วซะด้วย
เชิดชัยทัวร์
มีล้อทำไมไม่ใช้นะยกทำไมนะ โอ้ทีมงานรถคอก
เอากุ้งแน่เลย
อู้ดูองค์ใหญ่มาก หลวงปู่อะไร
หลวงปู่ทวด ใหญ่กว่าบ้านอีก
อู้ องค์ใหญ่มาก ดู โอเคนะครับคลิปนี้ก็ ฝากถึง FC ที่กำลังขับรถอยู่นะครับก็ขับขี่ปลอดภัยนะครับ เวลาจอดพัก นะครับจอดพักรถ แนะนำให้จอดในปั๊มนะครับ ข้างทางไม่แนะนำเลยนะ ก็เกิดเหตุที่ มอเตอร์เวย์สาย 7นะครับที่รถSUV คันหนึ่งที่ จอดท้ายรถน้ำมันพืชนะครับโดนอัดก๊อปปี้จากรถด้านหลังนะครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ อันตรายนะครับถึงจะจอด บนที่จอดรถที่เขาให้จอดก็เกิดขึ้นได้นะครับ บนท้องถนนมันไม่แน่นอนเลยครับ ขับขี่ปลอดภัยครับ
อีก 3 กิโลเมตรใช้ทางออกเข้าสู่อ่างทอง
ผมก็โดนมาแล้วนะ ฟอร์ดผมจอดข้างทางก็โดนเฉี่ยวมาแล้วนะครับอันตรายนะ คราวหน้าคราวหลังจะไม่จอดแล้วนะข้างทางนะ ต้องในปั๊มอย่างเดียวนะ ปลอดภัยสุดเลยนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจไปกับผู้ที่เสียชีวิตด้วยนะครับคลิปนี้ นะครับ8 รายนะ โอ้ เดือนนี้ เสียชีวิตหมู่หลายเคสมากไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินนะครับ เครื่องบินตำรวจนะครับก็6 รายนะครับ ที่โคราชก็รถบัสโอ้7มั้งกี่รายไม่รู้ 7-8 รายนะ โอ้ย นี่ครับปีนี้มีแต่ เสียชีวิตหมู่นะครับ ขับขี่ปลอดภัยนะครับใช้ความเร็วพอเหมาะพอควรครับผม ประมาณนี้นะครับ กับ เจ้าวีออสนี่